ทุกคนจ๋า อากาศร้อนๆ เพื่อนๆ จ๋า มาเด้อจ้า มาเล่นน้ำกันค่ะ มาเล่นน้ำแพน้ำก่ำค่ะ พอมาเล่นอยู่ได้ค่ะ ใกล้ๆ บ้านเฮานี่ละจ้ะ โอ้ เล่นลงไปเลยค่ะ น้ำใสไหลเย็นสบายค่ะ มา พาวัยรุ่นกับเด็กน้อยมาเล่นน้ำจ้ะมื้อนี้ มีแพอยู่จักลำเนาะ เห็นอยู่ลำเดียวค่ะทุกคน ที่เหลือก็จะเป็นซุ้ม ซุ้มแบบนั้นนะจ๊ะ เห็นบ่คะ มา มาจ้ะ มาเล่นน้ำกัน วันนี้จะโดดน้ำให้มันเลยค่ะทุกคน บรรยากาศก็ได้อยู่เด้ค่ะ อ๋อ มีซุ้มแบบนี้ มีซุ้มแบบนี้ เด้อค่ะทุกคน มันก็สิเป็นยวบยาบ ยวบยาบ ทุกคนจ้า ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลย อ๋อ เล่นในนี้ก็ได้นะนี่ มันจะมีตะข่ายรอง เพราะมันลึกนะตรงนี้
ไม่ได้กินง่ายหรอกไอ้สัส ไอ้เจ้ามันเนี่ย
เพราะว่าไข่แดงทุกๆ ไข่ขาวทุกๆ นะ
พี่จะนั่งคุกเข่าอยู่นี่แหละ จนกว่าพี่จะได้ไข่ต้ม
ไข่แดงไม่สุก ไข่ขาวไม่สุก ขอบคุณที่เข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power on Rock นี่แหละรสชาติที่ผมตามหา ทานในลุคของนมสดบราวน์ชูการ์ รสชาติเป็นไงบ้างครับ นี่แหละรสชาติที่ผมตามหา
ไม่ใช่ร้อยของอ่อนนี่แหละ อะไรอยู่สตาร์ทได้
น้องคนสวย เคลียร์พี่ให้พี่หน่อยครับ
ไปน้ำมันแล้วมันใจเนี่ย สาวเต็มซอยผู้บ่าวนักเรียน